ปลาหมึกนี่เป็นแบรนด์แรกของโลกเลยหรือเปล่าที่สามารถส่งน้ำปลาออกไปขายนอกประเทศตัวเองได้
<laughs> ต้องต้องว่าอย่างนั้นเลย
แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ขายส่งออกมากที่สุดในโลกด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
กี่ประเทศครับ
กว่า เจ็ดสิบ ประเทศทั่วโลกค่ะ
เออและเป็นฝีมือพี่ใช่ไหม
อุ้ยต้องให้เครดิตคุณพ่อ คุณพ่อน่าจะได้สักห้าสิบแล้วนะคะ
อ่า พี่มาต่อยยี่สิบสามสิบประเทศ
ใช่ใช่ใช่
อ่าคุณพ่อไปเรียนอเมริกา
ใช่ไปอยู่ที่อเมริกา แล้วก็คือแกก็เหมือนเปิดธุรกิจเล็กๆ คือนำเข้าสินค้าจากไทยเนี่ยไปขาย แกก็เลยเอาน้ำปลาตราปลาหมึกนี่แหละลังแรกเลยไปขายที่อเมริกา
ขายให้คนอเมริกันหรือขายให้ร้านอาหารไทยหรือขายให้คนเอเชียหรือยังไงฮะ
ขายให้ คือเมื่อก่อนอ่ะที่อเมริกาเนี่ยจะมีคนเวียดนามอพยพไปอยู่เยอะมากอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ตั้งแต่ยุคสงครามเวียดนาม
ใช่แล้วก็คือคนเวียดนามเนี่ยก็บริโภคน้ำปลาอยู่แล้วพ่อก็เห็นเห็นเห็นช่องทางเห็นโอกาสว่าเฮ้ยเราควรจะเอาน้ำปลาที่เรามีเนี่ยเอาไปขายให้คนเวียดนามที่อเมริกานะนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นเลยว่าเราสามารถครองใจคนเวียดนามในอเมริกาได้เราก็ส่งอเมริกาเป็นอันดับที่หนึ่งถือว่าเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดส่งออก
แล้วคนเหล่านี้พี่ไปหากันจากไหนเราต้องเรียนนอกไหมเราต้องมีเพื่อนเป็นชาวต่างชาติไหมหรือเราจะทำยังไงเราถึงจะมีเพื่อนหรือคนที่จะสามารถเอาของเราไปขายในประเทศนั้นๆได้ครับ
จากที่เราเป็นแบรนด์แรกๆที่ส่งออกน้ำปลาไปแต่ละประเทศเองก่อนอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนกับพอเราไปครองใจคนเวียดนามพอมันมีความต้องการคนเวียดนามอพยพจากที่หนึ่งไปอยู่ที่หนึ่งเขาจะบอกว่าไม่มีอันนี้หรอไม่มีปลาหมึกหรอไม่มีสควิดหรออย่างเงี้ยเขาก็เหมือนพอไปถามหาที่ร้านค้าร้านค้าก็จะต้องไปหาแบบติดต่อเข้ามาว่าอยากจะซื้อน้ำปลาเราเข้าไปอะไรเงี้ยมันมีหลากหลายมากทั้งที่เราต้องไปออกบูธเองต้องไปหาลูกค้าเอง
โอ้ส่งไปทั่วโลกเลย
ทั่วโลก
ประเทศไหนบริโภคน้ำปลาเยอะสุดครับ
ที่อเมริกาเป็นลูกค้าใหญ่สุดของเรา
ตลาดในประเทศกับต่างประเทศเท่ากันไหม
ตลาดอเมริกา ยอดในประเทศเนี่ยมันรวมชายแดนด้วยอะค่ะถ้ารวมชายแดนด้วยก็คือเท่ากัน ห้าสิบ ห้าสิบ ถ้าชายแดนนับเป็นต่างประเทศก็คือต่างประเทศเยอะกว่า
เยอะกว่าด้วย
ใช่ค่ะ
แสดงว่าน้ำปลาตราปลาหมึกเนี่ยเน้นการขายส่งออกมากกว่า
ส่งออกใช่ค่ะ
ผมเข้าใจว่าคุณพ่อทำเอาไว้แต่ว่ายุคพี่ปีไปเปิดยี่สิบประเทศเออ
เปิดใช่ใช่ใช่ยี่สิบประมาณนั้นนะคะ
ไปที่ไหนบ้างแล้วมันเริ่มเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นประเทศแบบเล็กๆน้อยๆเพราะว่าประเทศหลักๆเนี่ยเราเข้าไปหมดแล้วยุคคุณพ่อนี่คือแทบจะต้องให้เครดิตแกจริงๆว่าแบบเข้าไปได้เยอะมากๆแล้วไงค่ะเราก็ เน้นการขยายหาลูกค้าเดิม คือยุคเพเข้ามาคือการทำ marketing
เออ
ตอนสมัยยุคคุณพ่อแค่ขายอย่างเดียว แต่ว่าเพเข้ามาทำ marketing กับกับผู้ค้า
get แล้วคุณพ่อบุกตลาด
อ่ะ
พี่ maintain และเพิ่มขยายให้ตลาดเหล่านั้นให้มันโตมากยิ่งขึ้น
ขยายอ่ะ และสร้างแบรนด์ ใช่สร้างแบรนด์